ผู้ค้าประมาณ 75,000 รายที่ตลาดการค้าระหว่างประเทศเมืองอี้หวู่ มณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของจีน ต้อนรับวันทำการแรกของปีมังกร อี้หวู่ได้รับการขนานนามว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของโลก เพราะมีสินค้าหลากหลายชนิด มีระบบการขนส่งที่สะดวกรวดเร็ว และบรรยากาศทางธุรกิจที่ดี ในวันแรกของการเปิดทำการในปีมังกร มีลูกค้ากว่า 228,000 ราย ในปีที่ผ่านมา มูลค่าการค้าต่างประเทศทั้งหมดของอี้หวู่สูงถึงกว่า 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 2.8 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 18.2% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยมียอดการส่งออกสูงถึง 69,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 2.4 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 16% เมื่อเทียบกับปีก่อน ปัจจุบันอี้หวู่มีการทำการค้ากับผู้ค้า 233 ประเทศทั่วโลก แต่ละปีมีผู้ค้าจากต่างประเทศเดินทางมาเยือนอี้หวู่กว่า 560,000 ครั้ง โดยเป็นผู้ค้าจากต่างประเทศกว่า 15,000 คนจากกว่า 100 ประเทศ